Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่โกดัง 3 ของบริษัทเพชรยนต์นะครับบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปีนะผมมีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า 400 คันนะครับมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจรถสวยๆรถเกรด A นะครับน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Toyota Vios 1.5G นะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับใช้เดิมแต่งมาแบบครบๆเลยนะผมแต่งมาแบบเต็มๆเลยนะครับ ตัวเส้นคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับมีรับประกันครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับเรามาเริ่มจากโคมไฟด้านหน้าก่อนนะผมจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะผมโคมไฟนะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผม มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะผมมีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะผม ยี่ห้อนะครับผมจะเป็นโตโยต้านะผมเป็นสีโครเมียมนะครับ โคมไฟนะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวทั้งสองโคมนะผมได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับผม ฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะผมตัวเส้นคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มให้เห็นแน่นอนครับ คันนี้จะได้เป็นกระจกข้างไฟฟ้านะผม กระจกหน้านะผมเดิมๆนะผมยี่ห้อโตโยต้า ติดอยู่แบบนี้เลยนะครับผมกระจกเดิมๆนะครับ ส่วนของล้อแม็กนะผมผู้ใช้เดิมได้แต่งล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้เป็นล้อแม็กขอบ15นะผมยางนี้เป็นยางปีเก่าแล้วพี่เดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้ใหม่นะผม รถเพิ่งเข้ามาเลยนะผมโครงสร้างเดิมๆนะผม เบ้าโช้คนะผมไม่มีรอยน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มแน่นอนครับรับประกันได้ครับผม ตัวเส้นคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับ กระจกข้างนะผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวเปิดนะครับผม ผู้ใช้เดิมติดโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในนะครับผมจะคุมโทนเป็นสีดำนะครับผมจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ตรงกลางจะเป็นลายกราฟิกนะครับผมเป็นลายเหมือนลายรังผึ้งนะครับพี่ๆคอนโซลหน้านะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับผมเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ตัดมาเป็นสี rose gold นะครับผม มีช่องเก็บเอกสารมาให้เรียบร้อยนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับผมโครงสร้างเดิมๆนะครับ เรามีบริการตรวจรถให้ถึง 274 จุดเลยนะผมซื้อกับบริษัทเพชรยนต์ไว้ใจได้แน่นอนครับผม คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะผมหัวน็อตนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับผม แผ่นเพจอยู่ครบแบบนี้เลยนะผมเห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ แผงประตูนะครับผม จะมีสีรถโกตัดมาแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติก ABS ขึ้นรูปนะครับผมมีช่องเอาไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะครับผมตัวเปิดนะผมจะเป็นสีโครเมียมนะครับ เงาๆแบบนี้เลยนะผม ผู้ใช้เดิมนะผมได้แต่งสเกิร์ตข้างล่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับ ด้านหลังนะครับผมกว้างขวางนะครับพี่ๆสามารถนั่งได้ 3-4 คนนั่งได้สบายแน่นอนครับผมได้เป็นเบาะผ้านะครับ ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำมาให้1ใบนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับผมรับประกันได้ครับพี่ๆไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับ ด้านหลังนะผมกระจกเดิมๆนะครับผมยี่ห้อโตโยต้าติดแบบนี้เลยนะครับผม มีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยๆใสๆเลยครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผมโลโก้อยู่ครบนะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาอีก2จุดนะครับผู้ใช้เดิมได้แต่งสเกิร์ตด้านล่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมรถคันนี้แบบแต่งเยอะมากครับพี่ๆมีกล้องถอยมาเรียบร้อยแล้วนะผมส่วนทะเบียนนะครับยังเป็นของเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับต้องเปลี่ยนเป็นของกรุงเทพนะครับผม ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผม มีถาดรองมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช้งานกันแบบอีกยาวๆเลยนะครับผม เรามาดูอุปกรณ์ฉุกเฉินบ้างนะครับ จะได้เป็นล็อกกระทะหนึ่งวงนะครับผม ซีลทางมะพร้าวอยู่ครบนะครับพี่ๆรถเดิมๆต้องมีแบบนี้ทุกคันนะผมจะเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่นะครับ โครงสร้างข้างในครับผมเดิมๆนะผมเม็ดอาร์คนะผมถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้เปิดราคาที่ 329,000 บาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผมผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถ add ไลน์หาน้องได้เลยนะครับผมเบอร์อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับ ด้านหลังนะผมฝากระโปรงด้านหลังนะผมหัวน็อตนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนทุกจุดนะครับผมรับประกันได้เลยครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับ ถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับผม หัวน็อตนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับผมรับประกันได้เลยครับ รางน้ำนะครับผม แบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับผมอยู่ครบนะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมด2จุดนะครับผมติดตั้งกล้องถอยหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผู้ใช้เดิมคันนี้แต่งมาเยอะมากครับพี่ๆ ปลายท่อเป็นไทเทเนียมนะครับผม ผู้ใช้เดิมแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้เป็นล้อแม็กขอบ15นะครับผม อันนี้ผู้ใช้เดิมก็แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวจับนะครับผมตัวเปิดประตูจะเป็นสีโครเมียมนะครับ มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับผม ด้านหลังจะได้เป็นเบาะผ้านะครับผม นั่งกันแบบสบายๆแน่นอนครับเบาะผ้าตึงๆนิ่มๆเลยนะผมไม่มีรอยขาดรอยฉีกแน่นอนครับ มีที่วางแก้วน้ำมาให้อีกหนึ่งใบนะครับผม แผงประตูนะผมจะตัดมาด้วยกระสีโครเมียมแบบนี้เลยนะผมอันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ทำสีเพิ่มนะครับพี่ๆ กระจกแท้จากโรงงานนะผมยี่ห้อโตโยต้าติดแบบนี้ทุกบานนะครับผม คิ้วกันสาดมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อคันนี้ไปไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับผม ฝั่งคนขับนะผม กระจกฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะครับผมมี central lock มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับผม หัวน็อตเสา A นะผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับผมหัวน็อตเดิมๆนะครับ ถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวน้องเปิดเมตาให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับคันนี้เปิดราคาที่ 329,000 บาทครับ คันนี้ไม่แพงเลยนะครับผมน้องบอกเลยแต่งมาครบแบบนี้ หัวน็อตนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนทุกจุดนะครับผมรับประกันได้ครับผมสติกเกอร์จากโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับมีบริการตรวจรถให้ถึง274 จุดเลยนะครับผม จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม เสียงนะครับผมสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับผม กับไมล์ 142,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับผมกับรถปี 2018 นะครับผม เครื่องเสียงนะผมหน้าจอเป็น touch screen นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ มีไฟผ่าหมากมาให้เรียบร้อยนะผมแอร์ครับสามารถปรับได้ซ้ายทั้งขวานะครับผมคันนี้จะได้เป็นแอร์ออโต้นะครับผม เลือกได้นะผมทิศทางไหนนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมหัวเกียร์นะครับผม สวยๆใสๆเลยนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ได้เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับผม เป็นแบบเบรกมือแบบปกตินะครับ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับผม เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะผมตัดมากับสีโครเมียมแบบนี้นะครับคอนโซลหน้านะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ กระจกมองหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับผม คันนี้มีกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมอันนี้เดิมๆนะครับพี่ ผู้ใช้เดิมน่าจะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ม่านกันแดดนะครับผมมีกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟส่องแผนที่นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ฝั่งนี้ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะครับพี่ๆยังใหม่อยู่เลยนะครับผม คันนี้เปิดราคาที่ 329,000 บาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผมอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์หรือว่าทักหาน้องได้เบอร์อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับเรามาดูกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับผมคันนี้เปิดราคาที่ 329,000 บาทนะครับผมเป็นรถปี 2018 นะครับพี่ๆคันนี้ผู้ใช้เดิมแบบแต่งมาแบบครบเลยนะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมไม่มีฟันลงฟันไหลนะครับผมน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับ มีรับประกันแบตให้ถึง 10 ปีเลยนะครับผมโครงสร้างเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันแบบนี้เลยนะครับผมฝากระโปรงนะผมหัวน็อตนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนทุกจุดนะครับผมรับประกันได้ครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะครับผม ดูกลมๆเห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับผมเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม แผ่นกันความร้อนมีให้เหมือนเดิมนะครับผม หัวน็อตนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมรับประกันได้เลยนะครับผมเบ้าโช้คนะครับผมเม็ดอาร์คเรียงตัวกันแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีการขับไปเยื่อนนะครับผมทั้งแก้มซ้ายแก้มขวานะครับผมคานนงคานหน้านะครับผมเดิมๆนะครับผม อันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมคันนี้เปิดราคาที่ 329,000 บาทครับเป็นรถปี 2018 นะครับผมเลขไมล์อยู่ประมาณ140,000นะครับผม ได้เครื่อง1,500นะครับผมคันนี้ ได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผมล้อแม็ก ผู้ใช้เดิมแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับสนใจคันนี้นะครับ
ท่านใดผม
สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับผมตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 นะครับผมหรือพี่ๆท่านใดมาไม่ถูกนะครับ สามารถ add ไลน์หาน้องได้นะครับ เดี๋ยวน้องส่ง location ให้ครับผมราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ 329,000 บาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับผมขอคนซื้อนะครับผมเงินเดือนสัก14,000 15,000นะครับผมออกคนเดียวจบแน่นอนครับผมวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ